ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH AUTo Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่ให้คุณได้รับข้อมูลจริง แบบตรงไปตรงมาและไม่มีการปรุงแต่งใดๆ วันนี้เรามีรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นสุดๆ มานำเสนอนั่นก็คือ Toyota Hilux Champ Travo ปี 2025 นี่ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่นี่คือก้าวใหม่ของ Toyota ในการสร้างรถกระบะอเนกประสงค์ยุคใหม่ ที่ทั้งแข็งแกร่งใช้งานได้หลากหลาย และตอบโจทย์ทั้งเรื่องงานครอบครัวหรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์สายลุย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทำได้ทุกอย่าง Travo คือคำตอบเราไปชมรีวิวกันเลยครับ แอร์วแรกที่เห็น Toyota Hilux Travo ปี 2025 จะรู้สึกได้ถึงความดุดันและความแข็งแรงที่ออกแบบมาอย่างตั้งใจ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ดูทรงพลัง พร้อมชิ้นส่วนสีดำด้านเพิ่มความเท่และความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่เสริมลุคทันสมัยแต่ยังคงคาแรคเตอร์ความแข็งแกร่งแบบกระบะไว้ครบถ้วน ไฟ DRL ถูกฝังรวมอย่างกลมกลืนในโคมหน้า ช่วยให้รถดูมีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบนเส้นทางธรรมชาติ มองจากด้านข้างตัวรถยังคงโครงสร้างแบบกระบะแบบดั้งเดิมไว้ แต่มีรายละเอียดใหม่ที่น่าสนใจ มีให้เลือกทั้งตัวถังตอนเดียวและตอนครึ่ง แล้วแต่การใช้งานล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในรุ่นสูงๆช่วยให้รถดูทรงพลังมากยิ่งขึ้น ซุ้มล้อที่โป่งออกมาเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวรถ ด้านท้ายเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง ไฟท้ายเลดออกแบบให้ดูทันสมัยและสะอาดตาพร้อมโลโก้ Hilux Travo แบบนูนเพิ่มความเท่ส่วนกันชนท้ายออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงทั้งในงานบรรทุกและการขับลุย พร้อมความสูงใต้ท้องรถที่เหลือเฟือสำหรับการเดินทางนอกเส้นทาง พูดถึงเรื่องสำคัญของรถกระบะนั่นก็คือ สมรรถนะ Travo ปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตรที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วในหลายรุ่น ให้กำลังประมาณ 150 แรงม้า พร้อมแรงบิด 400 นิวตันเมตร แรงพอสำหรับการลากจูงขึ้นเขาหรือบรรทุกของหนักๆ ได้อย่างสบาย ถ้ายังไม่พอยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้า พร้อมแรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งแรงแบบนี้คือพร้อมลุยทุกสถานการณ์จริง ๆ ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดแล้วแต่รุ่นที่เลือกการเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นฉลาดและตอบสนองได้ดีในทุกการขับขี่ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมีโหมด Low Range สำหรับการลุยหนักๆ พร้อมระบบช่วยลงทางชัน Hill Descent Control และระบบบล็อกเฟืองท้าย Rear Diff Lock ให้คุณขับผ่านเส้นทางโหดๆได้อย่างมั่นใจมีโหมดการขับขี่ให้เลือกตามสภาพถนน เพิ่มประสิทธิภาพในการลุยเข้าไปอีกขั้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่หมดเฟรมแบบ Ladder Frame ที่แข็งแรงกว่าเดิมบวกกับโช้คอัพที่พัฒนาให้ซับแรงได้ดีขึ้นทำให้ Travo วิ่งบนถนนปกติก็ให้ความนุ่มนวลเกินคาดสำหรับรถกระบะที่มีความสูงระดับนี้ เมื่อเข้าสู่ถนนลูกรังหรือทางวิบาก ความนิ่งและความเสถียรของช่วงล่างคือจุดแข็งอย่างแท้จริงโตโยต้ารับฟังเสียงจากแฟนๆไฮลักซ์และเอามาพัฒนาจริงจัง เปิดประตูเข้ามาภายในโตโยต้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังห้องโดยสารแม้ในรุ่นล่างก็ยังให้ความรู้สึกเรียบร้อย ใช้งานได้จริงแผงคอนโซลออกแบบมาให้ใช้งานง่าย วัสดุทนทานต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนในรุ่นสูงจะได้วัสดุสัมผัสนุ่ม พวงมาลัยหุ้มหนังและเบาะที่ดูหรูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จุดเด่นในห้องโดยสารคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 8 หรือ 9 นิ้ว แล้วแต่รุ่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายไม่ต้องเสียบสายให้ยุ่งยากการใช้งานลื่นไหลตอบสนองไวปุ่มควบคุมต่างๆ ยังมีแบบกายภาพให้ใช้งานง่ายโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้รถในงานจริงหรือใส่ถุงมือ ตำแหน่งที่นั่งขับสูงมองเห็นถนนได้ชัดเจนเบาะนั่งสบายกว้างและปรับได้หลายระดับในรุ่นตอนคู่ด้านหลังมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับผู้โดยสารโตโยต้าเพิ่มระยะขาและความนุ่มของเบาะให้เหมาะกับการเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหอลายจุด ทั้งช่องข้างประตูกล่องคอนโซล และช่องเก็บของสองระดับตรงกลาง ช่วยให้เก็บของใช้ส่วนตัวได้อย่างลงตัว ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยโตโยต้ายังคงจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ระบบช่วยเบรกก่อนการชนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบอ่านป้ายจราจรในรุ่นท็อปยังมีกล้องมองรอบคัน ที่ใช้งานง่ายมากเวลาเข้าจอดในพื้นที่แคบหรือขับบนเส้นทางแคบแคบความปลอดภัยในยุคนี้ไม่ใช่แค่ถุงลมและเบรก ABS อีกต่อไป Travo ใส่ใจด้านสมองไม่แพ้ความแกร่ง มาถึงเรื่องราคาที่ทุกคนอยากรู้โตโยต้าตั้งราคาของ Travo ไว้ค่อนข้างน่าสนใจ รุ่นขับ 2 ตอนเดียวเริ่มต้นประมาณ 650,000 บาท หรือราวๆ 18,000 ดอลลาร์เหมาะกับธุรกิจขนาดเล็กหรือใช้เป็นรถขนของทั่วไป ส่วนรุ่นขับ 4 ตอนคู่ที่มาพร้อมฟีเจอร์เพิ่มขึ้นจะอยู่ในช่วง 900,000 ถึง 1,200,000 บาท แล้วแต่สเปคเครื่องยนต์และออปชั่นถ้าอยากได้รุ่นท็อปสุดพร้อมเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรชุดแต่งรอบคันเบาะหนังจอใหญ่และระบบลุยเต็มพิกัดก็ยังอยู่แค่ราวๆ 1.4 ล้านบาท หรือประมาณ 40,000 ดอลลาร์เท่านั้น ที่สำคัญโตโยต้ายังมีชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมอีกมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นหลังคาเหล็ก แครี่บอย ชุดยกสูง หรือแม้แต่กระบะดัดแปลงสำหรับงานเฉพาะ เช่นรถขายของหรือรถเดินป่าทั้งหมดนี้สามารถเลือกใส่เพิ่มได้จากศูนย์โตโยต้าหรือร้านพาร์ทเนอร์ที่ผ่านการรับรอง ด้านความประหยัด Travo ก็ไม่ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการปรับแต่งมาให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการขับขี่และที่เหนือกว่านั้นคือความทนทานในแบบโตโยต้าบวกกับเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้คุณมั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมเป็นคู่หูระยะยาว แม้โลกจะกำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคของไฮบริดและไฟฟ้าเต็มตัว แต่ในตอนนี้โตโยต้ายังไม่ได้เปิดตัวรุ่นไฮบริดของ Travo อย่างเป็นทางการแต่ก็มีข่าวลือว่ากำลังพัฒนาเวอร์ชันไมไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid อยู่ถ้ามาจริงเมื่อไหร่น่าจะเพิ่มความน่าสนใจได้อีกมาก แต่สำหรับตอนนี้รถรุ่นนี้ยังคงเน้นดีเซลล้วนเน้นพลังลุยและคุ้มค่า สรุปเลยว่า Toyota Hilux Champ Travo ปี 2025 คือรถกระบะที่พร้อมชนกับทุกคู่แข่ง มันไม่ใช่แค่รุ่นพัฒนาต่อจากไฮลักซ์ธรรมดาแต่มันคือภาพใหม่ของกระบะอเนกประสงค์ยุคใหม่ ทั้งดีไซน์ทันสมัยเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีครบและภายในที่น่าใช้งานไม่ว่าคุณจะเป็นช่าง นักผจญภัย หรือแค่ต้องการรถที่ทนทรงพลังและใช้งานได้หลากหลาย Travo พร้อมลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง และนี่ก็คือทั้งหมดของรีวิววันนี้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม RAH Auto Garage แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Hilux Travo ปี 2025 รุ่นนี้พร้อมลุยหรือยังรอเวอร์ชันไฮบริด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ